แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยเขาตัดสินใจเลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีลูกก็ได้ เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเป็นลูกนี่แหละคุณผู้ชมหลาย
อืม
ๆ คนกอดหอมแบบรักมากเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอันเนี้ยค่ะมีข้อสงสัยขึ้นมาว่า
ค่ะ
การที่เราสูดขนหมาขนแมวบ่อย ๆ เนี่ยทำให้เป็นมะเร็งปอด จริงหรือไม่จริงนะคะอันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนสงสัยอยู่ เพราะว่า search ขึ้นมาปุ๊บเลยในโซเชียลนะเอาติดตามพร้อมกันในเชื่อหมอค่ะ เชื่อหมอ เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยอะแต่ก็ไม่รู้จะรีบกลับบ้านไปทำไม กลับไปแล้วก็เหงาไม่มีเพื่อน
พี่จินนี่ก็หาน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงสิคะอย่างเนี้ยน่ารักจะตาย
อีทำท่าหอมน้องหมาแบบนั้นได้ไงอะรู้ไหมว่าเจนนี่ไปอ่านมาในโซเชียลนะ เห็นเขาบอกกันบอกว่าขนหมาเนี่ยถ้าเข้าจมูกบ่อยๆ เสี่ยงเป็นมะเร็งปอดได้เลยรู้เปล่า
ถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่ได้มีโรคประจำตัวที่เป็นโรคหลอดลมหรือโรคปอดเดิมนั้นเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไม่ได้ทำให้เป็นโรคปอดอักเสบหรือเป็นมะเร็งปอดแต่อย่างใดแต่ก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เขาจะมีอาการเซนซิทีฟหรือการไวต่อสารก่อภูมิแพ้ขนหมาขนแมวอันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้หรือเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีการอักเสบเรื้อรังของหลอดลมอยู่แล้วหลอดลมเขาไวอยู่แล้วหลอดลมเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วเมื่อคนเหล่านั้นถ้าเกิดว่าเขามีพันธุกรรมที่เขามีอาการไวต่อขนสัตว์แล้วเรารับ ขนสัตว์เหล่านี้เข้าไปในปริมาณมากทำให้โรคเหล่านั้นของเขานั้นกำเริบได้เพราะฉะนั้นในคนปกติไม่มีปัญหา แต่ในคนที่มีโรคประจำตัวนะครับให้สังเกตว่าตัวเองนั้นเวลาที่ไปเจอขนสัตว์ซึ่งเป็นสารก่อภูมิแพ้ชนิดหนึ่งเนี่ยแล้วมีอาการมากขึ้นไหมถ้าไม่มั่นใจให้เลี่ยงไปก่อนเป็นหอบหืดภูมิแพ้นะครับเป็นถุงลมโป่งพองพยายามอย่าไปเลี้ยงสัตว์เนี่ยในห้องนอนซึ่งเป็นที่ปิดที่เราต้องอยู่กับเขานานๆนะครับแต่เป็นครั้งคราวอันนี้อาจจะพอไหวส่วนมะเร็งปอดนั้นไม่เกี่ยวเลยไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ชิ้นใดว่าเกี่ยวกับการที่เราเลี้ยงสัตว์เจอขนสัตว์แล้วเป็นมะเร็งปอด
ได้ยินแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อยค่ะหนูไม่เชื่อพี่จินนี่หรอกหนูเชื่อหมอ
โอ้ยสงสัยจะแพ้ขนหมา น่าจะเลี้ยงน้องหมาไม่ได้แล้วอะไม่เป็นไร เดี๋ยวทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองไปก่อนละกัน เรื่องเหงาอะไม่ต้องเป็นปัญหาหรอก เดี๋ยวอยู่ช่องยาวๆก็ไม่เหงาแหละ
จริงค่ะทุกวันเนี้ยหนูหาเงินมาเลี้ยงเขาเนี่ยแหละ แต่รักนะเนาะทำไงได้ล่ะ
เชื่อหมอ ฮ่ารักกันจังเลย
คุณแพ้ขนหมา แต่คุณเลี้ยงแมว <laughs>
เลี้ยงแบบห่างๆค่ะ เออเอาก็สรุปว่าไม่เป็นความจริงนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยต้องระวังด้วยเวลาเลี้ยงสัตว์นะคะ อยู่ใกล้ชิดน้องหมาน้องแมว
ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ